เหรียญกาญจนาห้าบาทแบบนี้คนมีตังรับซื้อราคาเหรียญละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ ราคา สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ จะมีลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะครับ และขอสภาพไม่เก่ามากนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของเศียรตรงนะครับ ด้านหน้า ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคนมีตังจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นห้าบาทกาญจนานะครับ รับซื้อเหรียญละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาทางไลน์ได้นะครับ โดย ไอ ดี ไลน์ติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเศียรตรงครับ เหรียญห้าบาท ใครมีก็ส่งมาได้ครับ อาจจะตอบช้านะครับ เพราะว่าวันหนึ่งคนส่งมาเยอะมากครับ คนมีตังตอบคนเดียวตอบไม่ทันนะครับ ใครมีก็ส่งมาได้นะครับ